นะครับจะผ่านถนน จะตัดผ่านถนนสามสองสี่ซึ่งไปสุพรรณบุรีได้เส้นหนึ่งนะครับ เอ่อจะไปตัดผ่านเส้นบ่อพลอยหนองปืนหนองลีด่านช้างอุทัย ถ้าโครงข่ายของถนนเนี่ย มองด้วยมองด้วยความรู้สึกของเราไม่ต้องอิงวิชาการนะ เราได้ประโยชน์มากกว่า นะครับเราได้ประโยชน์มากกว่า แต่ในการทำการศึกษาเนี่ย ปรากฏว่าเขา เขาชี้สรุปมาว่าเป็นแนวที่สี่นะครับ เหตุผลที่สรุปมาแนวที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้แนวที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามันดี <coughs> แต่ว่า มันมีการต้นทุนค่าก่อสร้างมันสูง มันสูงเนื่องจากมันจะมีอุโมงค์ตรงนี้เขาใส่อุโมงค์ตรงนี้ไป อุโมงค์ตรงนี้ก็คือตรงเขาชนไก่ รอดอเพื่อ พื้นที่ฝึก เพื่อหลบพื้นที่ฝึก เนี่ยเขาก็ใส่อุโมงค์ไปซึ่งจริงๆแล้วถามว่า จำเป็นไหมต้องใส่อุโมงค์ นะครับเราก็ไปดูตรงนี้ไปเป็นไร่อ้อยแล้ว เราก็ไปเช็คหมดนะ มันเป็นไร่อ้อยแล้วอ่ะ ซึ่งพอเขาใส่เข้าไปมันก็ทำให้ตรงนี้ค่าก่อสร้างมันสูงตรงนี้ มันก็เลย
ที่มาเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งของมอเตอร์เวย์สายสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของอัปยศที่สุดของที่ปรึกษาที่ให้ข้อมูลผิด ทำให้คนประชาชนในท้องถิ่นซึ่งยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ว่าจะมีถนนเส้นนั้นมาเนี่ยมันก็ผิดพลาด นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่ง คนอีกเก้าอำเภอข้างบนของเราเนี่ยเก้าถึงสิบอำเภอเนี่ยก็ไม่ได้รับผลประโยชน์ใดเลยแม้กระทั่งครั้งแรกสุดที่มีการบอกว่าจะมาสายที่หนึ่ง จังหวัดดีใจไปทำแผนใหญ่เลยครับมีนิคมอุตสาหกรรมทั้งสามสี่ที่วันนี้จะทำยังไงล่ะก็ไม่มีไปแล้ว นะครับยุทธศาสตร์จังหวัดบอกว่าให้เรา ดำเนินแนวทางในเรื่องของพื้นที่สีเขียว แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวและการบริการ แต่วันนี้ไม่เข้าใจว่าลงสายสี่ทำไม สายสี่นั้นเป็นพื้นที่สีเขียวเกรดเกรดดีที่สุดในประเทศไทย มีการจัดรูปที่ดิน มีเขื่อนแม่กลอง ซึ่งพร้อมแล้วและดำเนินการมาทั้งสามสี่สิบปีแล้ว ผมว่างบประมาณนี้เป็นหลายแสนล้านที่ลงไปให้กับประชาชนตรงนี้แล้วเป็นพื้นที่ที่ดีจริงๆชุมชนหนาแน่น วันนี้ถ้าเอาสายสี่ ต้องย้ายชุมชนถึงสามสี่พันครัวเรือน เวนคืนที่ดินสองหมื่นกว่าไร่ น้ำจะท่วมอีกเท่าไหร่ครับคนเมืองกาญจน์รู้ดีครับว่าหน้าฝนน้ำจะมาจากทางสวนผึ้งลงมาด่านมะขามเตี้ยแล้วท่วมแถวนี้หมด แต่ถ้ามีมอเตอร์เวย์ไม่ต้องคุยครับวันนี้น้ำจะท่วมอย่างมหาศาล นี่คือสิ่งที่เป็นจริงที่คนเมืองกาญจน์เขารู้กัน วันหนึ่ง มีท่าเรือเอ่อมีมีมอเตอร์เวย์มาเราดีใจ วันต่อมา เรามี โครงการทวายโปรเจกต์มีด่านพุน้ำร้อนมาเรายิ่งดีใจเพราะเราจะมีด่านเป็นด่านที่สองจาก ด่านเจดีย์สามองค์และบางพุน้ำร้อน วันหนึ่งมายิ่งดีใจขึ้นมาอีกว่าเราจะมีมอเตอร์เวย์ส่วนต่อขยายจากเมืองกาญไปพุน้ำร้อนอีกโอ้โหเรายิ่งดีใจอีก แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับหักมุมครับ หักมุม ประชุมกันมาเป็นสิบปีสายที่หนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดไม่กระทบชุมชนไม่มีปัญหาน้ำท่วมไม่มี สิ่งภาระมลมลภาวะสิ่งแวดล้อมไม่มีหมด เพราะสายที่หนึ่งเวนคืนที่ดินประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ กระทบกระเทือนบ้านคนไม่ถึงสี่สิบหลัง แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับหักมุมลงไปสายที่สี่ซึ่งชุมชนหนาแน่นพื้นที่เกษตรดีที่สุด นะ เวนคืนที่ดินสองหมื่นกว่าไร่อย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นเราไม่เข้าใจ ซึ่งจากนี้ไป ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆส่วนล่างของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือเขตอำเภอท่าม่วงท่ามะกาเขตอำเภอเมือง เหมือนบ้านแตกสาแหรก จากอำเภอเมืองขึ้นไปทางข้างบนบางส่วนอีกเก้าอำเภอ เสียโอกาสติดคุกทั้งชาติ เมืองกาญเหมือนติดคุกทั้งชาติครับไม่เกิดการพัฒนาใดๆเลย นี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังเรียกร้องเราไม่ได้ต่อต้านมอเตอร์เวย์แต่เราอยากให้มอเตอร์เวย์ลงให้ถูกที่ถูกทางของคนเมืองกาญ ถามใจคนเมืองกาญบ้างครับเพราะว่าใช้กันเป็นคนเมืองกาญควรจะนึกถึงคนเมืองกาญบ้าง ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแบบนี้ซึ่งข้อมูลต่างๆนั้นในรายละเอียดมีเยอะมากครับ วันนี้ สายที่สี่ในหกหัวข้อใหญ่ๆสิ่งแวดล้อมปัญหาน้ำท่วมปัญหาชุมชน ปัญหาการจราจรปัญหาการลงทุน ปรากฏว่าไอ้ที่ผมพูดมาข้างบนนี้ สายที่หนึ่งชนะหมด แต่มาผิดพลาดตรง ตรงเรื่องของ ความมั่นคง กับการลงทุน ช่อฉนโดยบริษัทที่ปรึกษาไปลงทุนบอกว่าให้เจาะผ่านพื้นที่ทหารหกกิโลเมตรเจาะอุโมงค์ เพิ่มขึ้นไปอีกสองหมื่นสองพันล้าน มันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วอ้างถึงความมั่นคงของทหารวันนี้ใช่ครับใครๆก็ต้องอ้างทหารแล้วประชาชนอ้างทหารได้ไหมวันนี้เรามาทหารยังมาบล็อกเราเลย วันนี้ทหารยังมาบล็อกเราเลยไม่ให้เราทำอะไรเลย
อีกกี่นาทีครับท่านครับ
ไม่ได้บังคับเขาอยู่แล้วบอกให้เลิกแล้วเมื่อกี้เนี่ยเรา
ร่วมกันคัดค้านนะคะเส้นทางมอเตอร์เวย์สายสี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ มันก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยนะคะสายสี่เนี่ยเป็นเส้นทางที่เราเตรียมไว้เป็นหัวโลกเป็นอาหารของคนจังหวัดกาญและอาหารของประเทศไทยแต่วันนี้เนี่ยถ้าเส้นทางเนี้ยมาพัดมาผ่านผ่านอย่างเงี้ยแล้วเราเกิดอะไรคะการเตรียมการไว้ในฐานะ ประชาชนทั่วไปที่เขาได้ค่ะเราไม่เห็นด้วยนะคะค่ะกับแนวทางสายหนึ่งแค่ตรงนี้เอง นายกคะวันนี้ที่พวกเรามาชุมนุมกันเราต้องการความเป็นธรรมเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนเมืองกาญนะคะค่ะเราไม่ได้ที่จะมีความเห็นคัดค้านเราไม่ได้ปฏิเสธมอเตอร์เวย์แต่เราขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนเมืองกาญที่เป็นประโยชน์มากที่สุดให้กับคนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะขอบคุณค่ะ